สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki ninka 300 ABS ครับ จดทะเบียนปี 2016 ครับ เป็นรถมือเดียวครับ เดี๋ยวดูรถรวมๆก่อนนะครับ รถจดทะเบียนปี 2016 นะครับ ใช้งานไป 44,000 กว่ากิโลเมตรครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ ขี่ดีครับคันนี้เจ้าของเดิมค่อนข้างรักษารถนะ คันนี้ตั้งราคาขายไว้เพียง 72,900 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจยังไงโทรติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 082-092-1298 ครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจะให้จัดส่งทางไปรษณีย์ยังไงมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ รูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไปดูได้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกครับ ขอบคุณครับ